ย้ายก็มาบุกลูกหลวง แล้ววันเดียวนี้เปิ้นปักหมุดให้ย้ายแล้ววันนี้ไปขึ้นไปขายเน้อ
อ๋อ
คืออยู่นี่
ที่อยู่ที่อยู่อาศัย
เจ้าเจ้า เจ้า
โชคดีนะครับยายเนาะ
เจ้า ขอให้รักษาเน้อ ขอให้รักษาทุกๆคนนะคะ ขอให้พระเจ้าอวยพรค่ะ
ยายตัดมานะครับเนาะ
โอ้ยพระเจ้าหมอ ดีเจ้าบิดา
ยายมานะครับ ถุงข้าวสารอาหารแห้งของการไฟฟ้าเนาะ
ครับผมครับ
อาจจะใช้ได้หลายรายวันอยู่
ครับผม
ปกติแล้วพี่ๆทำงานอะไรครับ
เออก็อยู่ร้านของเก่าครับ
โอ้ ได้เลยครับ ยินดีครับอันนี้มีข้าวสารอาหารแห้งเป็นถุงยังชีพของการไฟฟ้าแม่เมาะครับเปิ้ลเอาเปิ้ลเอามาที่แล้วก็ผมอาหารเอามาที่ง่ายครับ
ขอบคุณหลายๆครับ วัยรุ่นไฟเซอร์
เข็มสองนี่ฉีดเมื่อใดครับ
เกือบครบแล้วเกือบจะสามเดือน
พฤษภามิถุนาอ๋อเมษา สองแห่งก็สามเดือนก็ไปฉีดใหม่เนาะ ดูให้ดีๆนะครับ <laughs> นี่นี่สร้างมานานแล้วนะครับเป็น
อันนี้เช่า
เช่าเดือนเท่าไหร่อะครับ
ห้าร้อยค่ะ
น็อตสนใจไหมเดือนละห้าอาหารให้เล็กๆน้อยๆนะครับเผื่อช่วยได้บ้างนะครับ
ค่ะ
เชิญมามาร์คมาร์คมั่งตัวแทนมาร์คตัวมาร์คมั่ง <laughs> คนแรก เบื้องหลังเบื้องหลังผู้อยู่ ชอบใจ
พอหัวเราะเสียงดังถึงไหมคะ
ถูกมากเลยฮะถูกมากขอบคุณมาก
ถูกค่ะถูกค่ะ จะไปฉีดวัคซีนค่ะ
อ๋อครับมีกี่กี่คนนี่ครับ
อันนี้หลานค่ะสองคนแล้วก็มีลูกคนหนึ่ง
น้องทำ สวัสดีครับอยู่กันกี่คนครับนี่
สวัสดีครับ
อยู่กี่คนสองคนเอามาให้โดนมาเอามอบพิธานมอบน้ำพิธาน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 มอบน้ำ
สองคนครับ ครับ
เอาน้ำครับมา
ขอบคุณครับ
มาให้หัวหน้าท่านโดนมอบมั่งการ